พวกเขาอยู่อันดับท้ายๆของกลุ่มหลังผ่านไปเพียงนัดเดียว คุณทำอะไรเกี่ยวกับการแพ้เจสองไม่ได้เหรอ ไม่ มันน่าหงุดหงิด แต่มีผู้สนับสนุนเชิงลบมากเกินไป กึ้มขอโทษ ฉันอยากจะเสมอกันคาวาซากิซึ่งใช้ผู้เล่นอายุน้อยและชิมิสุซึ่งไม่ใช้ผู้เล่นอายุน้อยจะเติบโตแตกต่างกันในฐานะทีมในอนาคต แต่ถึงแม้คุณจะเป็นนักเตะอายุน้อย ผลลัพธ์ก็เป็นทุกอย่างสำหรับมืออาชีพ ครั้งหน้ามาลุ้นกัน เชื่อ คุณไม่สามารถจัดการกับอาการหลุมหลังจากออกสตาร์ทได้หรือไม่ ฉันต้องการให้สมาชิกในทีมนอกเหนือจากยามาเนะและมาซินโยฝึกครอด หนึ่งพัน ครั้งต่อวัน ฉันยกมันขึ้นมาชั่วคราวดังนั้นมีหลายสิ่งที่เหมือนบางอย่างอยู่ข้างใน สนุกไหมที่จะทำให้คาวาซากิอ่อนแอลง นายทาเคอุจิ ไม่สามารถเล่นฟุตบอลของคาวาซากิได้เมื่อแข็งแกร่งด้วยใบหน้าปัจจุบัน ฉันรู้สึกเสียใจกับคุณโอนี คุณภาพของผู้เล่นลดลงมากเกินไปและขาดกองหน้าและ ซี บี อย่างท่วมท้น ดูเหมือนว่าจะมีการแข่งขันที่ยากในลีก โปรดพิจารณาแผนกเสริมกำลัง โดยเฉพาะคุณทาเคอุจิ แน่นอนว่าเป็นฤดูร้อนใช่ไหม ขอบคุณเกมฆ่าตัวตาย น่าเสียดายแต่ด้วยเป้าหมายในวันนี้เป็นตัวกระตุ้น ฉันหวังว่าเดโชและชอนจะทำประตูในลีกด้วยหนีไม่พ้นกองหน้าที่มีแต่กำลังเสริมห่วยห่วย เป็นที่เข้าใจได้ว่ามีคนจำนวนมากที่เสียใจและวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์ปัจจุบัน เพราะพวกเขาได้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งที่ท่วมท้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่มันยากที่จะชนะตลอดเวลา ดังนั้นตอนนี้ฉันต้องคิดว่าฉันกำลังเตรียมพัฒนาตัวเองและสนับสนุนพวกเขา ถ้าคุณชอบฟรอนตาเล่ให้กำลังใจพวกเขาแทนการตีพวกเขา อีกครั้ง ผลงานของแท็กกิชิตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเซโกวะจากนี้ไป ฮามิฟิคุโมโตะจากนี้ไป ออมินามิจากนี้ไป ชนาธิปโมซิต มาซินโฮโดน ซิมิกตัวสำรอง สุกากาวะย้าย คอซิกะหมดแรง เคนโก นี่เป็นเพราะการเกษียณของมอริตาเมทานิฮาเตตอเคทานิกาชิและสมาชิกคนอื่นคนอื่น บวกอายุของกำลังหลัก วางชอนำไว้บนมานั่ง คุณสามารถคาดหวังได้มาก ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ ถ้าคุณแพ้ คุณอ่อนแอ คุณโดนกรรมการไล่ออก คุณจู้จี้จุกจิกเกินไป ใบนะ ฉันกำลังคาดหวังว่าจะได้สองคะแนนกลับมา ไม่มีปัญหาหากคุณอยู่จุดสูงสุด น่าผิดหวัง ได้โปรดกลับมาหาคุณโชจิ มันน่าผิดหวัง แต่ฉันมั่นใจในเป้าหมายของชอนาและเมียเชโร มันเป็นผลการแข่งขันที่ยาก แต่ลองเอาการแพ้ด้วยผลต่างประตูได้เสียต่อหนึ่งเป็นข้อดีแล้วเดินหน้าต่อไป อย่างไรก็ตามตามที่คาดไว้ ฉันต้องการการดำเนินการยึดหน่วง คุณสามารถเปลี่ยนการไหลได้ดีโดยใช้ประโยชน์จากช่องเปลี่ยน ห้า ช่อง การเร่งความเร็วขึ้นทันทีในครึ่งหลัง มันให้ความรู้สึกเหมือนช้าลง น่าเสียดายที่เราแพ้ แต่ก็สนุกที่จะจินตนาการว่าผู้กำกับวานิกิคิดอย่างไรกับกลยุทธ์ของเขา แม้ว่ามันจะเป็นการเตะลูกโทษ แต่เป้าหมายของมิยาชิโร่ก็ยิงได้ ดังนั้นฉันหวังว่าลีกจะได้รับแรงผลักดันจากที่นี่ ชอนาดีกว่าไดมัน ไม่ใช่เหรอ เพิ่งจะเริ่ม ก็ไม่เลว งั้นไปทีละขั้นตอนจากที่นี่กันเถอะ คะแนนดี แก้ไขการสะท้อนของวันนี้ แพ้แบบน่าหงุดหงิด แต่ขอท้า ไม่เลว คุณโอเคไหม ปีนี้ฉันอ่อนแอจริงๆ ตอนนี้เราอ่อนแอ มาเปลี่ยนกันเถอะ ต้องการความรับผิดชอบของแผนกที่เพิ่มขึ้น ฉันคิดว่ามันหมดฤดูผสมพันธุ์แล้ว ไม่กี่ปีที่ผ่านมาแข็งแกร่งเกินไป นี่คือฟรอนตาเล่ดั้งเดิม การให้ประตูแรกเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องน่าหงุดหงิดอีกต่อไป แม้ว่าฉันจะเสีย W ก็ตาม ผมถึงว่าทำไมชนาธิปถึงทำได้ดีในนัดนี้ และทำไมเขาถึงไม่ได้เล่นในลีก ไม่แปลกที่เราแพ้ สาม เกมติดต่อกันในลีก ดังนั้นปีนี้ถึงเวลาที่จะต้องสู้ต่อไป นี่คือจุดจบของยุคทองของคาวาซากิหรือไม่ ฟรอนตาเล่ที่คิดถึงกลับมาแล้ว อืม ยากจัง คู่ต่อสู้คือ turnover ของ เจ สอง คาโอรุและเลโอ มีภาพลักษณ์ว่ากำลังเสริมไม่ดี แม้แต่ปีศาจก็ทำอาหารไม่เก่งถ้าวัตถุดิบไม่ดี ถ้าชอบฟรอนตาเล่ อย่าดูแคลน ส่งคำตอบที่กดดันคุณกลับมาเฮ ช่วยไปได้ที่ฤดูกาลเพิ่งเริ่มต้น และมีผู้เล่นบาดเจ็บจำนวนมาก แต่ฉันอยากเห็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่พร้อมต่อสู้ การอยู่ใน เจ หนึ่ง ไม่ใช่เป้าหมายของทีม ฤดูกาลอย่างปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่สามารถคงอยู่ตลอดไป ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่จะต้องอดทน เป็นเรื่องยากที่โอมิโนมิจะเป็น ซี บี มืออาชีพเพียงคนเดียว มอริตา มิโยชิ ฮาเจต ไมโทมา ทานากะ อิตาคิระ ทานิกาชิ คิดถึงความรู้สึกของ Frontal Support ที่ย้ายไปต่างแดน เนคิโบ คาวาชิมะ โอคิโบ เซโต อย่าถือสา ทำให้ดีที่สุดสำหรับการแข่งขันในลีกครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับชัยชนะ ก็ยังไม่เป็นไร มีเวลาแบบนี้ ควรจะอยู่แบบนี้ไหม พริบตานั้นเหมือนฉันกำลังร่วงหล่นลงมา มองไม่เห็นภาพที่ยิงไปความเสียใจ ที่ดูเป็นปัญหาเดิมๆในนัดลีก ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อจบอันดับที่ หก ในลีก ป้องกันการคาย หลังจากนั้น โอนิกิริซัง เปลี่ยนโค้ชกันเถอะ ชนะผู้น่าสงสาร ฟรอนเทล ที่ฉันรู้จักกลับมาแล้ว โคสึกะคือ ท้ายที่สุด ฉันไม่สามารถชนะได้หากไม่มีอากิฮิโรอิโนกะและยูโกเบอาชิ สมาชิกหมดแล้ว หยุดแกล้งฉันสักที การโกงที่นี่จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไร หลายคนบอกว่าฉันอ่อนแอ แต่ฉันจำได้ว่าในปี สองพันสิบเจ็ด ตอนที่ฉันคว้าแชมป์ครั้งแรก ฉันชนะได้เพียง สาม ใน สิบ ครั้งเท่านั้น เราจำเป็นต้องปรับปรุงวิธีการเข้าสู่เกม แต่เลเวนและลีกเพิ่งเริ่มต้น โอนิแซนจะไม่หักหลังเรา หากยังเป็นเช่นนี้ ปีหน้าจะเป็นการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด โดยขุมกำลังตอนนี้จัดหนักทั้งลีกและบอลถ้วยไม่ไหว ยอมแพ้ก่อนเกมบอลถ้วยกับสมาชิกนอกม้านั่ง ขออภัยเราเพิ่งเริ่มต้น ดังนั้นอย่ายอมแพ้ มีผู้สนับสนุนจำนวนมากเกินไปที่คิดว่าพวกเขาชนะเสมอเมื่อไม่นานที่ผ่านมา การแก้ไขตำแหน่งระหว่างการประกอบโดยเฉพาะด้านหลังยืดออกในตำแหน่งต่ำ การขาดการเคลื่อนไหวที่จะรับกระเป๋าของบุคคลที่สามเมื่อเข้าสู่ปีกเป็นสาเหตุที่ทำให้มีโอกาสทำประตูน้อย ดังนั้นโปรดแก้ไข ทาเคอุจิผู้ซึ่งทำหน้าที่อย่างดีที่สุดในไซต์ ยกเว้นส่วนเดียว นั่นคือคุณ เสริมทัพหน้า ตอนที่มิโตมะ มิโดริ ทานากะ ฮาทาเตะ โมริตะ และทานิกุจิอยู่ที่นั่น พวกเขาไม่ได้พัฒนานักเตะรุ่นเยาว์เลย ผมคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าหว่านเมล็ดโดยการแต่งตั้งคนรุ่นเยาว์ นั่นเป็นสาเหตุที่ผู้เล่นตัวจริงเริ่มเก่า ให้ได้เลือกทำกันนะครับ ขามี ห้าจุดห้า เสีย สาม ประตูแม้ไม่มีพลาด ไดนั้น ห้าจุดห้า เป็นผู้นำ ยามามูระ สี่จุดห้า มัตสึนางะ หกจุดศูนย์ ด้วยความคาดหวังสำหรับการเติบโตที่น่ารังเกียจ ซาซากิ ห้าจุดศูนย์ สร้างโอกาสครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่อาจสร้างโอกาสได้มากกว่าคอซิกะ สี่จุดห้า คาดว่าจะมีบทบาทย่อ แฮนโนเป็นผู้รักษาประตูที่สองที่ดีหลังจากทั้งหมด จะเกิดอะไรขึ้นกับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ในปีนี้ นี่คือฟรอนตาเล่ของปีนี้ มาทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้ลดระดับเป็น เจ สอง มันเป็นการแข่งขันที่พิสูจน์ว่าเยาวชนรุ่นเยาว์ไม่ได้เป็นภัยคุกคามในสถานะปัจจุบันก็ผิดคาดนะหนุ่มๆ เตะมุมไม่ได้ก็โดนเตะ กองหน้าปัจจุบันไม่น่ากลัวเลย การเติบโตของคนหนุ่มสาวเป็นอย่างไร จู่ๆบัณฑิตมัธยมปลายอายุ สิบแปด ปีก็เข้าแถวสตาร์ทและรีบเกินไปใช่ไหม พูดตามตรง การเอาชนะคาชิมาเป็นแค่ความโชคดีส่วนหนึ่งเท่านั้น จริงไหม นากาเนะคุงเล่นด้วยความมั่นใจ เพราะเขาสามารถเล่นในการแข่งขันโชนัน และเขาก็ชนะการดวล คาดว่าจะมีไม้กางเขนและอื่นๆในอนาคตกลุ่มกำลังเสริมในปีนี้ยังคงมา ฉันหวังว่าแทคุมะจะทำเช่นนั้นต่อไป มันเป็นหน้าที่ของแผนกเสริมกำลังที่จะฆ่าโอนิกิและทำลายทีมหรือไม่ ทำงานของคุณ หากคุณตัดสินใจว่าไม่สามารถใช้ผู้เล่นได้ให้ปล่อยและเปิดกรอบเพื่อเสริมตำแหน่งที่อ่อนแอ ผลลัพธ์ของการสนับสนุนอันแสนหวานที่เนื้อหาของเกมไม่สำคัญ คุณกำลังทำรอ ไม่มีการโฮ อันดับที่ สิบสี่ ของ เจ สอง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮิโรอากิ ทาเคอุจิจะเป็นหัวหน้าฝ่ายเสริมความแข็งแกร่งของคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ ไม่ชนะใน สิบ เกมอย่างเป็นทางการ ได้ หนึ่ง คะแนนจาก เจ สอง สาม เกมแรก ไร้พ่ายในเกมอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แผนกต้อนรับ คุณโยชิดะ ตื่นได้แล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะพูด ทาเคอุจิซัง ช่วยเสริมด่วน หากคุณแพ้ใน เจ สอง คุณจะไม่สามารถพลิกกลับในการแข่งขันลีกได้ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำผิดพลาดเหมือนปีที่แล้ว และยังคงรับผิดชอบแผนกเสริมกำลัง แม้ว่าคุณจะมีเพียงการครองบอลที่ดี ก็ไม่มีความหมายหากคุณไม่ชนะ คุณคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ นายเสริมทัพ ยึดตำแหน่งอีกครั้งโดยไม่เติมเต็มช่องว่างของแทนิกาชิ ฉันเรียกคุณ อาจจะสนุกที่จะปฏิเสธ ฉันคิดว่าบางคนพูดแบบนั้น แต่ฉันอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าทุกคนไม่สามารถคิดบวกได้ อย่างไรก็ตาม ฉันพบว่าทาเคอุจิเป็นกระชอน นักเตะกับปีศาจก็ไม่เลวนะ ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องการทำอะไร ฉันไม่ตื่นเต้นกับมันด้วยซ้ำ ฉันอยากให้คุณต่อสู้เพื่อตกชั้นในขณะที่ลองสิ่งใหม่สิ่งใหม่ในลีก สวัสดี ฉันชื่อ เจ สอง ชิมิสึ แพ้ให้กับคู่ต่อสู้ เจ สอง ไม่ว่ากลุ่มย่อยจะเป็นฟุตบอลที่แย่มาก ฉันไม่เห็นการเติบโตใดๆจากปีที่แล้ว หากคุณไม่สามารถเล่นฟุตบอลที่เหมาะกับผู้เล่นได้ คุณจะถูกไล่ออกจากตำแหน่งกรรมการ โอนิกิแอนเทราดาออกโค้ชที่เก่งเรื่องบอลรุก
เหี้ย
เกมถ้วยฟรอนตาเล่ที่คิดถึงกลับมาแล้วหรือยัง ไม่เป็นไรที่จะลองผิดลองถูกในการแข่งขันบอลถ้วย ดังนั้นโปรดยึดมั่นในการชนะการแข่งขันลีก ยาวภาชนะที่ไม่ได้สวมมงกุฎน่าไร้ความสามารถ